อ่ะ จัดฉากนะ ผมจัดฉาก ฟังปากผม ผมจัดฉาก ผมแกล้งล้มมาเฉยๆ จริงๆไม่ได้เป็นอะไรหรอก จัดฉากจะให้มันดูสมจริงไง ก็เลยไปแกล้งล้มมา นี่ไงจัดฉากหน้ามึงอะ ยาวมาถึงนี่นะ แกะไม่ได้อะ โอเค ตอนนี้เราจะเล่า ถึงลางบอกเหตุที่มันเกิดขึ้น มันมีลางบอกเหตุ ตอนที่ผมไปรถชนหลักลาย แล้ว พระก็ได้ทักว่า ครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก มันจะมีอีกครั้งหนึ่ง ที่ไม่ใช่รถเจ็บนะ แต่จะเป็นคนเจ็บ ซึ่งตอนที่ผมชนครั้งแรกอะ รถเจ็บเว้ย เสียค่าซ่อมไป 20,000 เว้ยรถนะ พังข้างหน้าพังหมดเลย โช้คยุบเข้าไปข้างในอะ เสียค่าซ่อมไป 20,000 เสร็จปุ๊บ คนน่ะไม่ได้เป็นอะไรมากเว้ย เป็นแผลแบบเนี้ย นิดเดียวแบบเนี้ย แผลจิ๊บจ้อยแบบเนี้ย แต่พระทักว่า มันจะมีครั้งที่สอง ซึ่ง รถกู้ภัยมาทำไมวะ ดูดิ ถ่ายไปดู หวังว่าเขาจะไม่มารับผมนะ ครั้งที่สอง เขาบอกว่าคนจะเจ็บ คนเจ็บจริงเว้ย ดูดิ ยาวมาถึงนี่เลย นี่ นี่ แล้วก็ในนี้ เปิดให้ดูไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่า รถมันเป็นมากไหม ตามที่เขาทำนายไหม เขาทำนายว่ารถจะไม่เจ็บเว้ย แต่คนจะเจ็บ อันนี้รอยรถ นี่ มีแค่นี้ มันมีแค่นี้แหละ รอยรถเมื่อกี้ที่ล้มอ่ะ รถไม่เป็นไรเลยเว้ย เป็นนิดเดียว ถลอกนิดเดียว แต่ผมคือ ดู แล้วก็เขาทำนายว่ามันจะเกิดขึ้น2ครั้ง อันนี้ก็เป็นครั้งที่2แล้ว แม่นเป๊ะ โคตรเป๊ะ และเขาบอกว่าต่อไปนี้ พ้นจากปีนี้จะเป็นปีที่ดีของผม ผมจะโชคดี ผมก็หวังว่าอย่างนั้น ผมก็อยากให้ทุกคนอวยพรผมหน่อยว่า ขอให้ผมโชคดี ใครที่บอกว่าจัดฉากก็โอเค ผมจัดฉาก ผมจัดฉากครับ อยากโดนบล็อก คนนี้อยากโดนบล็อกเหรอ โอเคได้ เดี๋ยวนะ หนึ่ง เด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 ทุกคนพิมพ์555 555 ให้กับคนที่บอกว่าอยากโดนบล็อก พิมพ์555มา ปุ๊บ เรียบร้อย บายบาย ไปแล้ว บล็อกแล้ว โอเคไหม สมใจยัง ดูทุกคนมีความสุขกัน นี่นะ ก็ขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย อุบัติเหตุ จากรถดูดิ หมอทำให้น่ะ โอ้ย หมอก็โอ้ย ไม่ปิดสนิทให้ผมเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ไม่ได้ไลฟ์เยอะเพราะว่า โอ้โห มันจิตตกอ่ะ มันซวยวันนี้ ก็เลย ไม่ค่อยอยากไลฟ์เท่าไหร่ ตอนทำแผลเจ็บไหม เจ็บมาก หมอถูแบบเหมือนซักผ้า เพราะว่าหินมันฝังเข้าไปไง เนี่ยมันมีก้อนหินฝังตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะบีบก้อนหินออกมาให้ดู เนี่ย เห็นไหม มันโฟกัสไหม
อะไรอะ
เนี่ยมันมีหินฝังนี่ทุกคน เดี๋ยวผมจะบีบออกมาให้ดู
ไม่โฟกัสเลย
เนี่ย ก้อนหินยังฝังอยู่เลย เนี่ย เนี่ย อ่ะ ติด เป็นไง ไม่หลอนนะ แต่วันนี้สยอง